สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ กุมภาพันธ์ คุณได้ไพ่ Eight of Swords นะ ขึ้นมากับหัว เขาเป็นราชินีถือดาบนะคะ กับหัว วันนี้ระวังเรื่องอารมณ์ทั้งคู่นะคะ อาจจะมีแบบใจร้อนบ้างนะคะ ทำอะไรตามใจตัวเอง ทำตามความรู้สึกตัวเองนะ หรือบางคนอาจจะเผด็จการได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เอาความคิดของเราเป็นหลักเนี่ย มันจะไม่ดีนะ แล้วก็เมย์มองว่าการคืนดีกันมันจะเกิดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราใช้อารมณ์นะคะ เข้าหากัน อย่างไรก็ตามนะคะ มีพลังงาน choose a new direction แล้วก็พลังงาน retreat ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาจะบอกไปว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีได้นะคะ หรือว่าอยากจะลงเอยกันนะคะ ในรายที่ยังไม่เคยได้ลงเอยยังไม่มี commitment เนี่ย คุณต้องลองหาวิธีใหม่ๆนะคะ ในการที่จะเข้าหาคนรักของคุณนะคะ หรือคนที่คุณดิวอยู่ด้วย หรือถ้าเกิดว่าเกิดมีปัญหากันแล้วเนี่ย ก็ต้องหาวิธีใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ คุณสองคนถึงจะได้ลงเอยกันนะคะ เป็น retreat ตรงนี้เนาะ